อ่ะ
ท่านประธานผมขอเสริมนิดนึงครับ
ครับ เรื่องอะไรอีกฮะ
ประชาชนครับ
ครับผม
ที่ผมรักมันเรื่องจริงเหรอครับ
ทำไมฮะ
ที่คนเนี่ยใกล้จะตายเป็น heat stroke นอนหายใจเข้าหายใจออกฝืดฝัดฝืดฝัดจะตาย
อืม
นอนค้างคืนอยู่ที่โรงพยาบาล
อ่า
มันจะมีคนเยี่ยงนี้แหละฮะผมถาม
ทำไมฮะ
อ่ะจะเรียกหมอนวดถือกระเช้า
จะมีอารมณ์ได้ยังไง
มาหาถึงที่ห้องเหรอครับถามคำหนึ่งมีเหรอครับ
คุณถามว่ามีหรือมีหรือเปล่ามีเหรอครับ
หลักฐานนะขอหลักฐานครับ อ่าวิ
ท่านประธานครับพอดีผมมีงานที่ศาลครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ไม่ไม่ผมมีงานที่ศาลต่อฮะ
ฐานไหนอะ
ศาลไคฟงครับผม
เฮ้ยปาวุ้นจิ้นไม่อยู่เขาลางาน
นั่งก่อนนั่งก่อน
เออผมอยากดูดูหลักฐานไปแล้ว
อันนี้ถามเพื่อนอันนี้อันนี้ถามเพื่อนก่อนนะ
ครับ
มึงเห็นภาพนี้หรือยังอันนี้ถาม
เห็นยัง
มึงเห็นหรือยังกูถามมึงก่อน
ลุ้นอยู่
ใช่อ่าขอขอดูหลักฐานอ่าประธานจะพิจารณาเองว่าควรเปิดให้ไม่เปิดในขอดูหน่อยขอประธานดูหน่อย
ผมต้องถามไงเพื่อนมึงเห็นหรือยัง
ผมต้องให้ ผมต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา
ครับ
ขอดูหน่อยครับ
ไอ้สัตว์
เก็บเลยฮะขอขออันนี้เก็บเลยนะผมผม
ผมใจก็พูดอีกทีหนึ่งเขาหาผมกล่าวหาเป็นฮิสโตกอะไรก็เขาหาผมกล่าว
ว่า อืม
กูอยากต่อยหน้ามึงจริงๆว่ะ
ท่านประธานท่านประธาน
ให้เขาดูภาพก่อนไหมว่ามันใช่หรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะส่วนตัวเลยส่วนตัวส่วนตัวคุณมาอย่างนี้อ้อมอย่างนี้ใช่ไหมคิดว่าใช่ไหม
ไม่ควรเปิดเผยไม่ควรเปิดเผย